ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ได้เยอะหรือได้น้อย
น้อยมากเลย What? เข้าไปในนี้เลยเร็วเข้ามาเลย ช่างมัน
ถ้าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความ
ที่นี่ที่ไหน
ปากน้ำโพ
ที่ไหน Poom อ้าวหนีอะไร เขาหนีอะไรกัน
หนีขี้
หนีประทัด
เธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป
เดี๋ยวก่อนเอา
มาที่นครสวรรค์มากินไอติมที่กินแล้วอิ่มมาก
อิ่มมากกินหมดไหมเนี่ย แล้วมานั่งข้างๆนี่ใครเนี่ย ข้างๆใคร ผมหันมาหน่อย
ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอ
ไหนอยู่ไหน
ในห้างเละ
รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆ
ผมมาไหนเพลินวานแล้วไงครับ
ขณะนี้เราเข้ามาในเพลินวานแล้ว
แล้วจะไปไหนครับ
ตามเลยครับจะพาไปดู
ไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้ ลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรลูก เออแม่นแม่นเล็งหน่อย